ก่อนที่แก้วจะไป
มึงจะเอาข้างไหน
แก้ว
ตอนบ่ายๆแก้วจะกลับ
ห่วงกู
ให้พี่แผนรอรับ
จ้า
แล้วแก้วจะกลับขีดเขียน ถ้าพี่ไม่หอม ดังว่า แก้วจะแก้ผ้าไม่ไป
แก้วแก้วย่าย่าอย่าแก้อย่าแก้พา
เอาเลยเอาเลย เอาเลย ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม ไม่ห้ามมึงจะแก้ผ้าไม่ไปโรงเรียน
ก็ใช้อะสิ
เอาเลยมามึงแก้มันเดี๋ยวกูนั่งดูมึงมา
พ่อ
ไอ้พ่อ
ลุย
กูจะได้รู้ไงว่าอะไรมันกัดกู มึงเลี้ยงอะไรไว้
ไอ้สันดาน
อีแก้วมึงเอาออกมาไม่งั้นจะเป็นพิษแต่ตัวมึงนะ อีแก้วมึงเอาออกมา
พี่แผน
มึงไปห่างน้องกู
ไอ้เล่นจัง
จะไปสนใจมัน
กลางคืนกูก็หมดมุกแล้ว
ถ้าอยากจะหอมรีบมาไวๆก่อนจะเปลี่ยนใจ แปรเปลี่ยน พี่แผนหอม หอมแก้มนะ
จ้า
ถ้าพี่ไม่หอมแก้มขวาแก้มซ้าย แก้วจะไม่ไป โรงเรียน
เรื่องมาก
ไอ้พ่อมึง